พลเป็นเด็กวัดที่มีความอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษมักจะรอฟังเรื่องที่หลวงพี่ตันออกธุดงค์และพบเจอเรื่องแปลกๆในทุกที่ที่ไปพลจะตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับธรรมชาติสัตว์ป่าและเรื่องเล่าที่หลวงพี่เคยพบเจอระหว่างธุดงค์ หลวงพี่ตันเป็นพระที่มีจิตเมตตาและประสบการณ์มากมายท่านมักเล่าเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติที่เปรียบเปรยกับธรรมะ เช่น เรื่องของลำธารในป่าลึกที่หลวงพี่เล่าว่า น้ำลำธารใสสะอาดก็เหมือนใจที่ปราศจากกิเลสแต่ถ้าถูกขุ่นด้วยโคลนก็เหมือนใจที่มัวเมาไปด้วยความโกรธและโลภ เรื่องเสือที่พบในถ้ำหลวงพี่เล่าว่าเสือเป็นตัวอย่างของความสง่างามและความนิ่งเหมือนการตั้งจิตแน่วแน่ในการภาวนาแม้ในยามเผชิญหน้ากับอันตราย พลมักจดจำเรื่องเหล่านี้ไว้ในใจและมักเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อไปเรียนมหาลัยหลวงพี่ตันเองก็เห็นว่าพลมีใจรักธรรมะจึงสอนคติธรรมง่ายๆเพื่อให้เขาเข้าใจและนำไปใช้ในชีวิต นอกจากฟังเรื่องเล่าพลยังชอบช่วยหลวงพี่ปัดกวาดลานวัดเป็นประจำ เย็นวันหนึ่งบรรยากาศในวัดเงียบสงบเสียงนกกระจิบร้องอยู่ไกลๆพลกำลังนั่งเรียนหนังสือกับหลวงพี่ตันใต้ต้นโพใหญ่ใกล้ศาลาท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มอมม่วงหลวงพี่ตันเปิดบทเรียนธรรมะพร้อมกับเล่าเรื่องเสริมเพื่อให้พลได้คิดตาม หลังจากอธิบายธรรมะเสร็จหลวงพี่ตันจู่ๆก็พูดขึ้นว่า พลเอ๋ยข้าจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องที่เจอมาเมื่อคราวไปธุดงค์ใกล้ป่าช้าวัดบ้านดอนเมื่อปีก่อน พลหยุดเขียนหนังสือทันทีหันมามองหลวงพี่ด้วยความตื่นเต้นเรื่องอะไรหรือครับหลวงพี่ หลวงพี่ตันเริ่มเล่าว่า ป่าช้าวัดบ้านดอนน่าขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงัดแต่ในคืนหนึ่งตอนที่ข้านั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆข้ารู้สึกได้ว่ามีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังเสียงฝีเท้าดังกุกกักข้าไม่ได้ลืมตาดูแต่ตั้งจิตแน่วแน่และแผ่เมตตาแทน พลขมวดคิ้วด้วยความอยากรู้แล้วหลวงพี่เห็นอะไรหรือครับ หลวงพี่ตอบว่า พอลืมตาขึ้นข้าเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่เขาสวมชุดขาวซีดดูเหมือนคนโบราณเขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยกมือไหว้ข้าและเดินหายไปในเงามืดตอนนั้นข้ารู้สึกแปลกใจแต่ใจไม่กลัวเพราะเข้าใจว่าบางทีเขาอาจต้องการความช่วยเหลือ พลตัวสั่นเล็กน้อยแต่ยังถามต่อแล้วหลวงพี่ทำอย่างไรต่อครับ วันรุ่งขึ้นข้าจึงไปถามชาวบ้านแถวนั้นพวกเขาบอกว่ามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตเมื่อไม่นานเป็นคนใจบุญแต่เขายังไม่ได้รับการทำบุญส่งวิญญาณอย่างสมบูรณ์ข้าจึงตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้เขาและตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เจออะไรอีกเลย พลพยักหน้าพลางจดจำคำพูดหลวงพี่ไว้ในใจแสดงว่าถ้าพวกเขามีความทุกข์เราควรแผ่เมตตาใช่ไหมครับ หลวงพี่พยักหน้าใช่เลยพลการแผ่เมตตาเป็นธรรมะที่สำคัญไม่ว่าผีหรือคนหากเราให้ความเมตตาและไม่กลัวเราก็จะอยู่ด้วยใจสงบ คืนนั้นพลนอนคิดถึงเรื่องที่หลวงพี่เล่าจนเผลอหลับไปแต่ในความฝันเขากลับเห็นร่างชายคนนั้นยิ้มให้พร้อมกล่าวคำขอบคุณเบาๆก่อนหายไปในความมืด เช้าวันต่อมาท้องฟ้ายังมืดสลัวมีหมอกจางๆลอยเหนือพื้นดินพลตื่นขึ้น ตั้งแต่ไก่โหรีบแต่งตัวเพื่อออกเดินตามหลวงพี่ตันที่เตรียมบาตรสำหรับออกบิณฑบาต พลวันนี้อากาศเย็นมากเจ้าอย่าลืมเอาผ้าคลุมไหล่ไปด้วยหลวงพี่ตันเตือนด้วยน้ำเสียงนุ่มๆครับหลวงพี่พลตอบรับอย่างกระตือรือร้น พลเดินตามหลวงพี่ไปยังหมู่บ้านเสียงระฆังดังเบาๆประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าพระกำลังออกบิณฑบาต ชาวบ้านทยอยออกมายืนรอใส่บาตรบ้างถือข้าวสุกบ้างมีแกงถุงเล็กๆหรือผลไม้ในมือ ระหว่างทางพลเดินตามหลังหลวงพี่อย่างสงบแต่ในใจก็ยังคิดถึงเรื่องเล่าประหลาดจากเมื่อคืนทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นหญิงชรารูปร่างผอมบางคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางพร้อมกับขันใบเล็กในมือ พลเห็นไหมหลวงพี่ตันถามโดยไม่หันกลับ ครับหลวงพี่ผมเห็นพลตอบแบบลังเล หลวงพี่ตันหยุดเดินหันไปพยักหน้าให้พล เอาไปช่วยยกขันน้ำนั้นมาสิ พลเดินเข้าไปหาขณะที่ยื่นมือไปใกล้หญิงชราเธอกลับเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเธอเศร้าหมองแต่มีแววอ่อนโยนโยมมานั่งรอตั้งแต่เช้ามืดเหรอหลวงพี่ถาม หญิงชราก้มศีรษะเล็กน้อยใช่เจ้าค่ะข้ามารอขอพรและใส่บาตร ให้ลูกชายลูกชายข้าตายไปหลายปีแล้วแต่ข้ายังคิดถึงเขาเสมอ พลฟังด้วยความซาบซึ้งหลวงพี่ตันจึงนำขันที่หญิงชราถวายเทน้ำลงพื้นพร้อมกับกล่าวคำอุทิศบุญเสียงสวดมนต์ของหลวงพี่ดังกังวานไปทั่วบริเวณพลเฝ้ามองด้วยความรู้สึกสงบ หลังจากนั้นหญิงชราขอบคุณและบอกว่าเธอรู้สึกใจเบาขึ้นมากก่อนจะเดินหายลับไปตามทาง เมื่อบิณฑบาตเสร็จและเดินกลับวัดพลอดถามไม่ได้หลวงพี่ครับทำไมผมรู้สึกว่าหญิงชราคนนั้นดูแปลกๆหลวงพี่ตันหันมายิ้มพลเอ๋ยโยมคนเมื่อครู่อาจไม่ใช่คนที่เจ้าเข้าใจแต่การที่เขามาหาเราเพื่อใส่บาตรและขอพรแสดงว่าเขายังต้องการบุญเจ้าเองก็ได้มีส่วนร่วมในวันนี้ คำพูดนั้นทำให้พลเงียบไปพลางคิดว่าการช่วยเหลือทั้งคนและสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีเสมอ เมื่อหลวงพี่ตันและพลเดินมาถึงซุ้มประตูวัดท่ามกลางแสงอ่อนๆของรุ่งอรุณที่กำลังส่องลอดผ่านกิ่งไม้พลสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งยืนรออยู่ใต้ต้นโพใกล้ประตูวัด ชายชราสวมเสื้อผ้าสีซีดเก่าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นและแววตาลึกซึ้งแต่แฝงด้วยความเมตตาเขายกมือไหว้หลวงพี่ตันพร้อมกับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หลวงพี่ข้ามารอใส่บาตรขอรับ หลวงพี่ตันหยุดเดินและกล่าวกับชายชราโยมมารอแต่เช้าเลยหรือ ชายชรายิ้มบางๆก่อนพยักหน้าใช่ขอรับข้ามารอตั้งแต่ยังมืดข้ามีเรื่องอยากขอความเมตตาจากหลวงพี่ พลแอบมองชายชราอยู่ข้างๆเขารู้สึกได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดผิดปกติ หลวงพี่ตันยืนนิ่งครู่หนึ่งก่อนถามเรื่องอะไรหรือโยม ชายชรามองตรงไปยังหลวงพี่ดวงตาเริ่มคลอด้วยน้ำตาลูกสาวของข้าเสียไปนานแล้ว และเขายังไม่ได้รับส่วนบุญใดๆเลยข้ากลัวว่าเขาจะยังติดอยู่ในที่เดิมๆขอหลวงพี่ช่วยแผ่เมตตาให้เขาด้วยเถิด พลรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินเขาหันไปมองชายชราอีกครั้งและพบว่ารูปร่างของชายชราดูเลือนรางเหมือนกับหมอกจางๆที่ปกคลุม หลวงพี่ตันยกมือขึ้นพร้อมกล่าวคำแผ่เมตตาเสียงของท่านดังชัดเจนและสงบนิ่งหลังจากจบคำสวดท่านกล่าวเบาๆโยมอย่ากังวลไปข้าได้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้ลูกสาวโยมแล้วขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ชายชราหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งก่อนจะยกมือไหว้หลวงพี่แล้วค่อยๆหายไปในสายหมอก พลยืนนิ่งมองไปยังที่ที่ชายชรายืนเมื่อครู่เขาหันมาถามหลวงพี่หลวงพี่ครับ หลวงพี่ตันพยักหน้าเบาๆโยมนั้นน่าจะเป็นดวงจิตที่ยังเป็นห่วงลูกสาวแต่ตอนนี้เขาได้ขอส่วนบุญให้ลูกสาวและจากไปด้วยใจสงบแล้ว พลพยักหน้าช้าๆแม้จะยังรู้สึกขนลุกอยู่แต่เขาก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้เช้าวันนั้นความทรงจำเรื่องชายชราที่ซุ้มประตูวัดยังคงติดตรึงอยู่ในใจของพลไม่จางหาย หลังจากเหตุการณ์ที่ซุ้มประตูวัดพลเดินกลับมาถึงศาลาแล้ว เริ่มงานประจำวันของเขานั่นคือการช่วยจัดเตรียมหอฉันสำหรับพระในวัด พลวันนี้มีข้าวสุกกับแกงเขียวหวานเยอะเลยนะ ป้าจันผู้ดูแลครัววัดพูดพร้อมยิ้ม ครับป้าผมจะช่วยจัดใส่ถาดให้เรียบร้อย พลตอบพลางหยิบถาดไม้มาเรียงข้าวและอาหารกับข้าวต่างๆ บรรยากาศในศาลาหอฉันคึกคักชาวบ้านที่มาทำบุญยังคงทยอยนำอาหารมาถวายหลวงพี่และสามเณรบางรูปก็มาช่วยเตรียมของให้เรียบร้อยพลทำงานอย่างขยันขันแข็งคอยจัดอาหารบนโต๊ะหยิบขันน้ำตั้งเรียงไว้และเก็บใบตองที่เหลือจากการห่อขนม ระหว่างที่พลกำลังเช็ดโต๊ะเขาสังเกตเห็นหลวงพี่ตันเดินเข้ามาพร้อมกับเอ่ยขึ้นพลงานจัดหอฉันนี่เจ้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะทำไปก็ให้ตั้งจิตใจให้สงบเหมือนทำบุญไปด้วยเข้าใจไหม พลยิ้มรับครับหลวงพี่ผมจะทำให้ดีที่สุด เมื่อถึงเวลาถวายอาหารพลช่วยยกถาดอาหารไปยังที่นั่งของพระสงฆ์เขาคอยจัดน้ำ และเครื่องใช้ต่างๆอย่างเรียบร้อยหลังจากนั้นเมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จและให้พรแก่ชาวบ้านพล ก็ช่วยเก็บกวาดสถานที่ทำความสะอาดจานชามและจัดทุกอย่างให้เรียบร้อย ในระหว่างเก็บกวาดพลอดไม่ได้ที่จะย้อนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ชายชราที่ซุ้มประตูวัดยังคงอยู่ในความทรงจำของเขา พลหลวงพี่ตันเรียกเบาๆทำให้เขาหลุดจากภวังค์เรื่องบางเรื่องราวแค่ทำใจให้สงบ และปล่อยวางสิ่งที่ทำไปแล้วด้วยเจตนาดีย่อมเกิดผลดีเสมอ พลพยักหน้าแม้จะยังไม่เก่งแต่เขาเริ่มเข้าใจคำสอนนั้นมากขึ้นและตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ของเขาในวัดให้ดีที่สุด ทั้งเพื่อเรียนรู้และสร้างบุญกุศลต่อไป